สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึง ตัวทดสอบด้านตรรกะที่ชื่อว่า Exclusive Or นะครับ หรือในฟังก์ชันของ Excel ก็คือ XOR XOR นะครับจะต่างกับ OR ในลักษณะเช่นนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมมีตัว spreadsheet นะครับ โดยที่มีตัวเงื่อนไข A กับ B แล้วก็ให้ค่าเป็น true false นะครับออกมา อันนี้ต้องแยก ตัวเคสหน่อยนะครับสำหรับเคสที่มีแค่ สอง เงื่อนไข อย่างเช่น A กับ B นะครับ เป็นผลที่กรรมการ A กับกรรมการ B ให้ อย่างเช่นกรรมการ A ให้ผ่านกรรมการ B ให้ไม่ผ่านแบบนี้นะฮะ ตัว Exclusive Or เนี่ยจะส่งค่ากลับมาเป็น true ก็ต่อเมื่อมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งเป็น true นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น true อันนี้เป็น false เนี่ยได้ค่า true ถ้าดูเคสแรกนะครับ ทั้ง A และ B เป็น true เนี่ยตัว exclusive or จะให้ค่าเป็น false นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่ต่างกับตัว or นะครับ ถ้า or เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเป็น true หรือเป็นจริงเนี่ยก็ให้ค่า true ใช่ไหมครับ ส่วนที่เป็น false เนี่ยอันนี้จะเหมือนกับ or นะครับ ก็คือถ้าทั้งสองตัวเป็น false นี่ก็ได้ false นะฮะ นี่คือตัว exclusive or นะครับอ่าคราวนี้ลองมาดูนะครับ แล้ว exclusive or เนี่ยเราเอาไปใช้ในบริบทใดบ้างนะครับ สมมุติว่า A กับ B นะครับ เป็นกรรมการคนที่ หนึ่ง กับกรรมการคนที่ สอง โดยที่ผลที่ให้ก็คือเหมือนกับว่ากรรมการคนที่ หนึ่ง ให้ผ่านนะครับ ตรงนี้กรรมการคนที่ สอง ให้ตกอะไรเงี้ย ถ้าเราต้องการที่จะมาเปรียบเทียบนะครับ เขียนเป็นเงื่อนไขว่า สมมุติว่าถ้ากรรมการทั้งสองคนนะครับ ให้ผ่านเนี่ยเราก็เขียนเป็นตัวสูตรแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้า if ของ and เนี่ย ทั้ง สอง ตัวได้ค่าเป็น true ก็ให้ accept เลย แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ตัวตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเช็คว่า ถ้ามีสักคนใดคนหนึ่งให้ผ่านเนี่ย เราก็คล้ายๆกับว่าต้อง revise เอามาดูอีกทีแล้วกันว่าผู้สมัครคนนี้นะครับเป็นแบบไหน แต่ถ้า ทั้งสองคนนะครับให้ตกตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ งั้นอันนี้ก็คือสูตรที่เราเขียนนะครับ ก็คือเขียนสูตรตรงนี้มาแล้วก็ copy ลงมาข้างล่างได้นะฮะ อันนี้ก็คือการนำเอาตัว exclusive or เนี่ยไปใช้นะครับ อ่าคราวนี้นะครับ ลองมาดูถ้า เรามีเงื่อนไขมากกว่า สอง นะครับ อย่างเช่น สาม เงื่อนไขเนี่ย คราวนี้สังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยบรรทัดแรก A B C เป็น true เนี่ย จะส่งผลให้ exclusive or นะครับ มีค่าเป็น true ด้วยนะครับ อันนี้จะต่างกับกรณีที่มี สอง เงื่อนไขนะครับ ถ้า สอง เงื่อนไขเนี่ย A และ B เป็น true เนี่ย exclusive or จะให้ค่าเป็น false นะฮะ งั้นอันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับ อ่าคราวนี้มาดูต่อ ในบรรทัดนี้นะครับ ใน สาม ตัวเนี่ยมี true แค่ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือเป็น false เนี่ย อย่างนี้ก็ให้ค่า true นะครับ ก็คืออันเนี้ย true สาม ตัวก็ให้ true true หนึ่ง ตัวก็ให้ true นะฮะแต่ถ้ามี true สอง ตัวนะครับ ค่าได้เป็น false นะครับ คล้ายๆกับ exclusive or เนี่ย เราเช็คแค่ true หนึ่ง ตัวไม่ก็ต้อง true ทั้งหมดสำหรับกรณีที่มีเงื่อนไขมากกว่า สอง นะฮะ ส่วนอื่นถ้า false สาม ตัวก็เป็น false นะครับ true true false เนี่ย อันนี้คือมี true สอง ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ false ก็ได้ค่า false นะฮะเอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการใช้งาน exclusive or ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ